สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ป้าเอ๋เดนมาร์กเนาะจ้าเนาะ สำหรับคนที่บ่ฮู้จักเนาะจ้าเนาะ เพื่อนใหม่ บ่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะ สำหรับคนที่บ่ทันได้เคยคุยเนาะจ้า หรือว่าบ่ทันได้เคยทักทายเนาะจ้าเนาะ เอ๋มาอยู่เดนมาร์กได้ 10 ปีจ้า 10 ปี แต่งงานมาแล้วนั่น 11 ปี แล้วก็ก่อนแต่งงานนั่นอยู่กันกับพ่อใหญ่มา 7 ปีเนาะจ้าเนาะ ตอนนี้ก็คือ 43 ปีแล้วเนาะจ้า พ่อใหญ่ 73 ก็คือห่างกัน 30 ปีเนาะจ้าเนาะ สำหรับเพื่อนๆ ที่บ่ทันได้ฮู้จักเนาะจ้าเนาะ เอ๋เป็นคนสารคาม สารคามน้ำบ่ต้องจ้า สารคามน้ำบ่ต้อง ประวัติการศึกษาก็แล้วแต่ แล้วแต่เนาะจ้า จบบ่สูงดอก เอาไก่แลกออกมา ก็มาอยู่เดนมาร์กเนาะจ้าเนาะ ก็มาอยู่เดนมาร์ก มาเที่ยวเนาะ ครั้งแรกมาเที่ยว 3 เดือน มาเที่ยว 3 เดือน ปี 2009 แล้วก็มาทดลองอยู่เนาะจ้า พ่อใหญ่ว่าโอเค ถ้าเจ้าอยู่ได้ก็คือแต่งงาน ก็เลยแต่งกันมาหน้าร้อนประมาณมิถุนา พฤษภา มิถุนา กรกฎา กลับสิงหา มา 3 เดือน แล้วก็ปลายเดือน 09 ก็คือแต่งงาน ปลายปี 09 ปลายปี 09 แต่งงาน แล้วก็กลางๆ ประมาณปลายปีอีกทีหนึ่งก็เฮ็ดเอกสารเนาะจ้ะ ปี 2010 เฮ็ดเอกสารกลางปี แล้วก็ส่วนบินมานี่ก็ประมาณตุลา 2010 เนาะจ้ะ ก็ขวบ 10 ปีพอดี ปีนี้ 10 ปีพอดี หว่างตุลานั่น 10 ปี <coughs> มาฮอดก็คือแบบ มาฮอดก็ไปเริ่มต้นเรียนโรงเรียนเรียนภาษาเนาะจ้ะ ภาษาเรียนยาก ภาษาเดนมาร์กเรียนยากมาก คือลิ้นมันบ่ไป เพราะว่าอายุหลายแล้วก็คือลิ้นแข็ง เว้าง่ายๆ แล้วก็มื้อแรกที่เริ่มเรียนโรงเรียนน่ะ ภาษาเดนมาร์กก็คือไปเริ่มเรียนใบขับขี่พร้อมเลย บ่รู้ภาษาแต่ก็ไป ไปแบบมึนๆ แบบหน้ามึน <laughs> หมู่เขาก็ว่า เออ แบบตลกนะเจ้านี่ แบบหลายคนเลย เขาเจ้าก็พากันแซวเนาะ ก็เรียนจ้ะ เรียนไปแล้วก็คือถึงมื้อเวลาสอบ แต่ว่าเอาจริงๆ แล้ว ความขยันเนาะจ้ะ ต้องขยัน ถ้าขี้คร้านก็คือได้ยาก เพราะว่าส่วนมากแล้วมั่นใจว่าดวงน่ะ ถ้าว่าดวงถืกได้ย้อนดวงนี่น้อยเนาะจ้ะ ส่วนมากก็คือเอาความขยันเป็นหลัก คือขยันแล้วก็ พอได้ใบขับขี่ก็หางานง่ายเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ความโชคดีอีกหลายๆ อย่างของเอเนาะ มาอยู่ได้ 2-3 เดือนนะ 3 เดือน มาตุลาปลายเดือนเนาะ 26 ตุลา 2010 เดือนประมาณมีนา 2011 ก็ได้เฮ็ดงานแล้ว เพราะว่าภาษาเว้าบ่ทันได้เด้ แต่ว่าก็ยังแบบ ก็ยังอือๆ อาๆ ไป แต่ว่าเฮาก็ได้ภาษาอังกฤษแหน่ แล้วก็อาศัยว่าเฮาเป็นคนเว้าดู เว้าดูแล้วก็บ่ค้านเว้า แล้วก็บ่ย้านที่จะออกเสียง บ่ย้านที่จะเว้าผิดจั่งซี้ บัดนี้ก็เลยได้งาน ได้งานอยู่เรือ ได้งานเรือหลังบ้าน ตอนนั้นก็คือน้องชายพ่อใหญ่เป็นคนมาบอกเนาะจ้ะว่า เนี่ย บนเรือเพิ่นขาดคนเด้ เผื่อเมียเจ้าน่ะ มาบอกอ้ายเนาะ เผื่อเมียเจ้านั่นอยากลองเฮ็ดงานเบิ่ง อยากไปเฮ็ดงานเรือเบิ่งหยังซี้เนาะ เห็นเฮาอยู่แบบว่าช่วงนั้นก็บ่ได้มีการบ้านเนาะจ้ะ เฮ็ดไปโรงเรียนห้ามื้อ 3 เดือนแรกนั่นไปห้ามื้อเลย จันทร์ถึงศุกร์ แล้วหลังจาก 3 เดือนนั่นก็ไปสามมื้อเนาะ จำบ่ได้ว่าเป็นพุธพฤหัสศุกร์นี่ละมั้ง นั่นล่ะจ้ะ <laughs> มันโดนแล้วตั้งแต่ปี 2011 แล้วก็กลางปีก็ได้ใบขับขี่ เพราะว่าเรียนจริงๆ เรียนกฎจราจรอยู่ประมาณ 2 เดือน 3 เดือนนี่แหละจ้ะ แล้วก็สอบผ่าน สอบครั้งที่ 1 ก็ตกอยู่ เพราะว่ามันก็บ่แม่นภาษาเฮาเนาะ มันก็มีข้อหลอก มีหลอกแหน่ มีเฮาก็บ่เข้าใจหมดแหน่ หยังซี้เนาะจ้ะเนาะ ครูส่งสอบก็ไปสอบ แล้วก็ แต่ว่าก็คือภูมิใจอยู่ใบขับขี่นั่น เสียเงินอยู่ 4,000 กว่าโครน ทั้งหมดเลย 4,200 โครน ทั้งหมดเลย ทั้งค่าสอบตกครั้งหนึ่งก็เพิ่มเงินไป 500 เนาะจ้ะ สอบข้อเขียนเนาะ แต่ว่าสอบขับนั่นสอบเทื่อเดียว เพราะว่าเฮาก็ขับรถได้แหน่อยู่ สมัยมาเที่ยวนั่นก็ขับเล่นอยู่จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอันว่าขับรถนี่ซอยตัวเอง ซอยตัวเองอยู่ 80 เปอร์เซ็นต์ พ่อใหญ่ซอยอยู่ 20 เปอร์เซ็นต์ นี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ เพราะว่าผัวกับเมียมันสอนกันบ่ได้ดอก สอนไปก็สิไห้ตั๊ว ผู้เป็นเมียก็สิไห้ <laughs> แบบพ่อใหญ่ลาว พอลาวบอก พอถามลาวดูลาวก็ไห้เนาะ เฮาเป็นเมียเฮาก็สิไห้แหม มีแต่สิไห้ เอาน้ำตาแลกเอาไปใบขับขี่นั่น <laughs> แต่ก็ได้ล่ะ ได้สมัยนั้นเขาเจ้าให้มันก็สิเป็นพูดแล้วหมด ตอนเฮาอายุ 70 ปีบุญ อีกโดนอยู่ <laughs> ใบขับขี่ได้เฮ็ดเทื่อเดียวเลยจบ แล้วก็เนาะ แล้วหลังจากนั้นก็คือเฮ็ดงานมาเรื่อยๆ แล้วรุ่นที่ว่าเอมาอยู่นั่น คือว่ามาอยู่ครบ 5 ปี เขาก็สิให้เฮาขอใบอยู่เนาะ ใบอยู่ 10 ปี แบบ 10 ปีถาวร ก็ขอ โชคดีอีก บัดนี้ โชคดีอีกก็คือบ่ได้เสียเงินค่าขอ ตอนนี้น่าจะหลายพันโครนอยู่เด้ ก็สิเป็นเงินไทยก็หลายหมื่น 2-3 หมื่นพู้นแหล้ว 20,000 กว่า 30,000 ประมาณนั้นล่ะ บาทอะนะ แต่ว่าบัดนี้คือความโชคดีก็คือขอปึ๊บ ก็มีอีเมลมาเนาะจ้ะ มีอีเมลมา เออ ฐิติมา ชุมอภัย เธอน่ะ ขอใบอยู่ได้แล้วเด้อ ขอใบอยู่ 10 ปีได้แล้ว ใบอยู่เพอร์มาเนนต์นั่นเขาเอิ้น ก็เลยไปเที่ยวหาน้าก่อน ไปเที่ยวเยอรมันกลับมา จั่งมาขอ ขอก็ได้เลยจ้ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานครบตามที่เขากำหนด แต่รุ่นของเอนั่นคือเขาบ่ได้กำหนดว่าเธอต้องมีเงินเข้าบัญชีต่อปีเท่าใดอิหยังซี้ เขาบ่มีระบุเนาะจ้ะเนาะ คือเพียงแต่ว่าเจ้าจบโรงเรียนสอนภาษา ได้เกรดเท่าใดเขาก็บ่บังคับตอนนั้น คือจบโรงเรียนสอนภาษาแล้วก็มีงานทำ ภายใน 5 ปี เธอต้องมีงานอยู่ ภายใน 5 ปี เธอต้องมีงานอยู่ประมาณ 3 ปีเต็ม แล้วก็เป็นงานแบบเต็ม full time หยังซี้เนาะจ้ะ เป็นงาน อยู่นี่เขาเอิ้น full tid เนาะจ้ะ เป็นงานแบบงานประจำเต็มเลยหยังซี้ ก็คือความโชคดีตลอดตลอดตลอดมา จนก็คือเฮ็ดงานมาเรื่อยๆเนาะจ้ะ เฮ็ดงานมาเรื่อยๆ แล้วบัดตาทีนี้ มาหว่างกลางปีนี้ ทีแรกนั่นคือก่อนโควิดอยู่เด้ ก่อนโควิดอยู่ คือมีโครงการว่าสิหางานอื่นเฮ็ดแล้วเด้อ แบบ เพราะว่าอยากมามีเวลาให้พ่อใหญ่หลายๆขึ้น เพราะว่าลาวก็ 73 แล้วเนาะจ้ะ อายุลาวก็หลายแล้วจั่งซี้ นั่นละ แล้วก็เลยแบบคุยกันเนาะ พ่อใหญ่ลาวก็เลยว่าตามใจเด้อ ตามใจเอนี่ล่ะ ตามใจเจ้าว่าเจ้าอยากเฮ็ดงานต่อ หรือว่าเจ้าอยากกลับไปหางานที่ว่ามันบ่ได้เฮ็ดกลางคืนเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยโอเค ก็คุยกัน ก็เลยแบบตัดสินใจ ตอนนี้ก็คือมาเรียนหนังสือ จักหน่อยสิเป็นด็อกเตอร์ <laughs> ตอนนี้ก็เอาด็อกไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวประวัติข้างหน้า เดี๋ยวมาเล่าต่อ อันนี้พักเบรกไว้ก่อน พักเบรกถึงแค่ก่อนโควิดเนาะจ้ะ ก่อนโควิดเนาะจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามจ้ะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีจ้า พบกันใหม่เด้อ